ฮึบ วาง เดินขึ้นมา นอน ขึ้น ฮึบถีบขึ้นไป ดึงดึงดึงคนหนึ่งดึงนอน ฮึบ ดีมากลง ดึงขึ้นมาก่อน ขึ้นมา โอ้โหสเต็ป ดันขึ้นฮึบ ลง พี่กุ้งดึงดึงขึ้นมานั่งก่อนแล้วนั่งโอเคสลับดีมากเลิศดันขึ้น <laughs> ขึ้นโอเคลง ขึ้นมาดึงขึ้นมาก่อนนั่งมั่ง ขึ้น up up โอเคสุดยอด perfect perfect ดึงดึงดึงพาเพื่อนลงไปก่อน ถีบขึ้นไปเลยฮึบ ลงลงลงงอเข่าลงดึงเพื่อนขึ้นมาดึงขึ้นมาค่อยๆนั่งดีมากถีบเพื่อนขึ้นมา ถีบขึ้นมา ดีมาก ฮึบ ลง กลับมาดึง ฮึบถีบขึ้นไปอัพดีมากลงขออีกรอบหนึ่ง ฮึบ ถีบขึ้นมา ลง ฮึบ ไป ฮึบ ถีบขึ้นไปฮึบ ลง กลับมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา โอเค ลองอีกรอบนึงดึงขึ้นมา
โอ้แอน
เดินเข้ามาใกล้ๆก่อน
แล้วเอ็นหน้ามา ปล่อยขาเลย
เอายกสิ ถีบเลยถีบเลยไม่เกรงใจ ลง มา
ไป
ลง ยกขาขึ้น ถีบ ลง ขึ้นมา ถีบขึ้นไป ลง ขึ้นมา โอเค